สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ เป็นตัว Ford Ranger Stormtrak นะครับ เป็น MY 2024 นะครับ ก็เป็นตัวที่ ใหม่สุดนะครับ เป็นตัวที่ใหม่สุดของทั้ง Ford เลยนะฮะก็ เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับ กดที่ playlist ได้เลยนะครับ ก็จะมีแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ หรือเรากดที่วิดีโอนะฮะก็จะมีคลิปที่ก๊อฟไล่ลงอยู่นะครับก๊อฟลงคลิปแทบทุกวันนะครับ ใครเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ก็จะเจอกันนะครับ แทบทุกวันแหละนะครับกลัวพูดว่าทุกวันแล้วเดี๋ยวพลาด นะฮะ ก็ในนั้นนะครับมันก็จะมีการรีวิวรถมีข้อมูลข่าวสาร มีวิธีการใช้รถนะครับก๊อฟก็ลงให้หมดทุกอย่างเนาะไม่ได้มีแต่รีวิวรถขายอย่างเดียวนะครับ เราก็ แชร์กันประสบการณ์การใช้รถเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ Ford นะครับ รุ่นนี้เหมือนกันก็มีอะไรก็บอกกล่าวคุยกันนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ มีอะไรโทรมาแนะนำนะครับ เพื่อ ที่จะให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้รู้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถโทรมาพูดคุยได้นะเผื่อมีทริคอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วโชว์รูมกอล์ฟนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ โชว์รูมกอล์ฟเนี่ยฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็ ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ในการที่ลูกค้าทุกท่านมาเข้าศูนย์นะครับ ก็สามารถเข้าศูนย์เช็คระยะได้ต่อให้ไม่ได้ออกรถที่เรานะครับ เราบริการเหมือนกันนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะที่เราได้นะครับ ซ่อมสีตัวถังเรามีนะครับ ซื้ออะไหล่ก็ได้นะครับ บางคนอยู่ต่างจังหวัดก๊อฟพี่จะซื้ออะไหล่ทำไง ซื้ออะไหล่นะครับ และให้ก๊อฟไปส่งให้นะครับ ค่าอะไหล่มีเหมือนกันปกตินะครับ ค่าส่งก๊อฟคิดตามจริงไม่มีบวกสักบาทนะครับ ขับไปส่งให้นะครับ ลูกค้าที่เคยซื้ออะไหล่กับก๊อฟรู้นะครับ ผม พี่สั่งอะไหล่เสร็จปุ๊บพี่โอนค่าอะไหล่ให้ผม ผมแพ็คของส่งปุ๊บ ถึงเวลาปุ๊บไปรษณีย์เก็บมากี่บาทไม่รู้ ผมก็ค่อยถ่ายรูปแล้วให้พี่โอนมาอีกที ผมเป็นอย่างนี้กับลูกค้าทุกคนนะครับ บางคนไม่ได้ออกรถกับผมด้วยนะฮะศูนย์เราก็มีบริการแหละครบวงจรนะครับเนี่ยอะไหล่เนาะเช็คระยะซ่อมหนักซ่อมเบามีหมดนะครับ ยินดีให้บริการไม่จำเป็นต้องออกที่เราก็ได้นะครับ บางคนจะคิดว่าเฮ้ยมาออกต้องออกที่เราถึง เข้าที่เรา เพราะว่ามันนั้นเดี๋ยวบริการไม่ดีเราบริการเต็มที่นะครับ เต็มที่จริง ๆ นะครับ ตอนนี้ก๊อฟจะย้ำเรื่องนี้นะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยออกรถมาปุ๊บบอกว่า ได้รับการบริการไม่โอเคเลยนะครับที่เราจะไม่มีให้ลูกค้ารู้สึกอย่างนั้นแต่ผมเชื่อได้นะครับพี่ว่าพวกนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับโชว์รูม มันเป็นที่ตัวบุคคล นะครับทุกโชว์รูมเขามีมาตรฐานหมดนะครับมันเป็นที่ตัวบุคคลบางทีจังหวะเราอาจจะไปเจออย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมเต็มที่แน่นอน มารีวิวรถดีกว่านะครับวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเป็น Ford Ranger Stormtrak Stormtrak เนี่ยมีทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับคันที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นตัวขับ 2 นะครับ เป็นตัวขับ 2 คันนี้เป็น MY 2024 นะครับหรือเป็น MY ตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมาตรฐาน Euro 5 นะฮะเป็นมาตรฐาน Euro 5 นั่นเองนะครับบางคนบอกว่า Ranger ที่มี Euro 5 มี AdBlue ไหมก๊อฟไม่มีนะครับไม่มีนะเราใช้เป็นตัวกรอง PDF นะครับไม่มี AdBlue นะครับสำหรับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีน้ำยาไม่มีอะไรต้องดูครับขับแล้วเติมน้ำยาเติมน้ำมันอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น e-shifter นะครับรุ่นนี้เป็น e-shifter ที่มีระบบช่วยจอดนะครับจอดเทียบข้างได้ออกจากเทียบข้างให้นะครับแล้วก็ถอยหลังเข้าซองให้นะครับแรงม้าสูงสุด210แรงม้านะครับแรงบิด500นิวตันเมตรนะครับ ก็ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันก็ยังเป็น 1,279,000 บาทสีขาวเป็นขาวปกตินะครับไม่ใช่ขาวมุกนะเดี๋ยวผมพาดูนะครับขาวเราเป็นขาวปกตินะครับไม่ใช่ขาวมุกนะ นี่ เดี๋ยวพามาดูนะครับด้านหน้านะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็รุ่น Stormtrak เนี่ยก็จะมีอะคริลิกตัวนี้ติดมาให้อยู่แล้วนะครับก็เป็นอะคริลิกที่ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับชอบเบิกไปติดใน Ranger แต่ละรุ่นเนาะก็นี่เลยนะฮะ ต้นฉบับมาจากคันนี้เลยนะฮะของแท้นะครับมันจะมีความนูนมีความมนนะครับแล้วก็ ทรงเนี่ยมันจะเล็กกว่านะครับมันก็จะมีของแต่งอีกนะครับจะมีความแบนจะมีความกว้างกว่าขึ้นอยู่กับชอบนะครับแต่ของแท้มีสีดำสีเดียวนะ ก็เถิบมาที่ตัวกระจังหน้าครับอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับของตัว Stormtrak นะครับก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เห็นไหม MY 2024เนาะโลโก้เป็นสีน้ำเงินนะฮะนี่โลโก้เป็นสีน้ำเงิน ไฟนะครับ ที่ตัวกระจังหน้านี่คือจุดเด่นของเขาเลย AUX lamp นะครับบางคนเรียก aux lamp นะครับง่ายๆเลยมันคือไฟสูง นะครับเรียกอะไรก็ได้ครับมันคือไฟสูงตัวนี้ทำงานพร้อมกับไฟสูงที่อยู่ในโคมไฟหน้านะครับก็ไฟสูงเปิดตัวนี้ก็เปิดตามนะฮะนี่มันเพิ่มเรื่องของการขับขี่ตอนเราขับตอนกลางคืนนะครับมันก็จะสว่างขึ้นนะครับตอนเราเปิดไฟสูงเนี่ยก็จะมีดวงนี้เพิ่มขึ้นมามันก็ ลุยได้นะครับวิ่งในที่มืดได้มากกว่าเดิมนะ อ่ะก็เถิบมาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัว Stormtrak เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 นะครับ เป็น Matrix LED ด้วยกันทั้งหมดนะครับ ในไฟหน้าเนี่ยก็จะมีโปรเจคเตอร์นะครับ แยกสูงต่ำนะครับ หลอดเป็น LED ไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็น LED มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้านะครับ หมุนล้อไปด้านไหนไฟหน้านะครับ ดวงเป็นเล็กๆ ตรงนี้ก็จะติดนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นในที่มืดนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ มีระบบป้องกันไฟแยงตานะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูที่ตัวชุดแต่งนะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับ ใส่ชุดแต่ง Victor นี่ นะ กับกระจังหน้าเดิมนะครับ ชายกันชนก็เป็นสีเงิน เป็นสีเทาเลยเนาะ ต้องใช้คำว่าเทาไหม นะครับ เป็นของ Victor นะครับ สีเนี่ยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกเล่นสีได้นะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องการตรงนี้เป็นสีดำด้วยได้ไหมได้ นะครับ เราชอบแบบไหนบอกนะครับก็ทำให้หมดนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ แต่แจ้งกันมาคุยกันเนี่ยชัดเจนปุ๊บเราก็สั่งทำนะครับ ถ้าทำแล้วแล้วแกะออกเนี่ยอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ต่อให้มันจะตรงรุ่นหรืออะไรก็ตามนะครับ การประกอบไปแล้วแกะเนี่ยนะครับ มันไม่ดีหรอก เนาะนะครับ ติดไปเลยทีเดียวนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับห่วงลากคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับมาดูระบบนะครับ เมื่อกี้บอกเรื่องไฟหน้าไปแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ มีกล้อง 360 องศา มีระบบรักษาเลน นะครับ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับ หรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับ มาดูนะครับ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ก็จะเป็น คิ้วล้อของชุดแต่ง Victor ที่เป็นตัวใส่ใน Ranger นะครับ คิ้วล้อก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ มีความดูแบบออฟโรดมากนะครับ มาดูที่ช่วงล่างนะครับ โช้คตัวนี้เป็นโช้ค monotube นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ คันนี้ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมเนี่ยจะขนาด 20 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีขีบแดง นะครับ สเปคยาง 255 นะครับ 55 R20 ครับ นี่ ท่านใดต้องการจะเปลี่ยนยางใช้ล้อเดิม เปลี่ยนแม็กใช้ยางเดิม เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแจ้งก็ได้นะครับ ก็เถอะมาตรงแก้มนะครับ เป็นครีบระบายความร้อนนะ MY 2024 ก็จะไม่มีตัวหนังสือแล้ว นะ ตัวกระจกนะครับตัวครอบก็เป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวกล้อง360องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีนะครับแล้วก็มีระบบ blind spot นะครับเตือน จุดบอดเนาะตัวนี้จะเป็นไฟอย่างเดียวนะครับเป็นไฟสีส้ม ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่เป็นจุดเด่นของตัว Stormtrak เลยคือราวหลังคาสามารถปรับเป็น rack แบบนี้ได้ นะ กันศาสตร์นะครับก็ติดกันศาสตร์แท้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับท่านใดต้องการของแต่ง นะครับแจ้งก็ได้นะแต่ก็ติดเป็นของแท้นะครับถ้าใครไม่บอกผมติดแท้อย่างเดียวนะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับว่าความเข้มเท่าไหร่ เนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน ที่เปิดก็อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแหละ จะเปิดให้ดู อ่ะคันนี้นะครับติดเบ้ารองนะครับเบ้ารองเป็นฟิล์มใส นะครับเบ้ารองมือเป็นแบบฟิล์มใสนะครับกัน พวกรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ smart key นะครับถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาแล้วกดติ๊ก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 แหละนะครับมีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สามารถ touch ล็อกรถได้แล้วก็กำมือเปิดรถได้เลยนะครับ มีคำว่า Stormtrak บันไดดำแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับนี่เป็นสติกเกอร์ นะ ตัว sport bar นะครับจุดเด่นของตัว Stormtrak เลยก็คือ sport bar ทรงที่ขยับได้นี่นะ ขยับได้ด้วยมือข้างเดียวนะถนัดซ้ายถนัดขวาอยู่ตรงไหนก็ทำได้นะครับเห็นไหม การที่ปรับระยะได้นะครับของตัว sport bar เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย วางนะครับหรือว่าบรรทุกของเนี่ยได้มากขึ้นได้หลากหลายขึ้นนะครับถ้าเกิดเราทำได้แค่นี้ขยับไม่ได้นะครับ มันก็จะอยู่ได้แค่นี้ของตอนคุณวางยาวก็ต้องพาดถูกไหมพาดขึ้นข้างบนเนาะมันก็จะเป็นพาดอย่างนี้ขึ้นไปใช่ไหมนะครับแต่ด้วยตัวคำว่า sport bar ขยับได้ปุ๊บเนี่ยตอนขยับมาข้างหลัง อ่ะ ขอสักหน่อย นะครับ สมมติผมปรับ sport bar มาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราวางท่อ PVC วางได้ไหม วางได้ไม่ต้องพาดแล้ววางแนวนอนได้แล้วใช่ไหมครับวาง surfboard ได้ไหมแบบเป็นนักกีฬาวางได้แล้ว นะครับวางพวกเป็นแผ่น future board ได้ไหมวางได้แล้วไม่ต้านลมแล้วไม่หักแล้ว นะครับเนี่ยคือความอเนกประสงค์ของตัว sport bar ครับ ผมเลื่อนคืนก่อน เลื่อนคืนก่อนฮึบ นะครับ บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะมีมา ไฟท้ายนะครับ เป็น Full LED ก็คือเต็มระบบเลยนะครับเป็น Full LED ก็คือแบบเต็มระบบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ฝาท้าย นะครับมีไฟเบรกนะครับดวงที่3มีกุญแจไขล็อกนะครับถ้ารุ่นที่ไม่มี roller lid มาจะมีกุญแจไขล็อกแต่ถ้าเกิดใครสั่งแบบมี roller มาจากโรงงานนะครับกุญแจไขจะไม่มีนะครับ กล้องฝั่งที่โลโก้นะครับโลโก้ด้านหลังก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนด้านหน้ามีคำว่า Stormtrak นะครับปั๊มคำว่า Ranger กันชนท้ายนะครับด้านหลังนะครับเป็นสีดำมีเซ็นเซอร์นะครับ6จุดเนาะมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงน้ำหนักเบาด้านหลังมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้าน นะครับ นู่น นะครับ มาดูภายในกันหน่อย พยางเราแถมพยางแท้อยู่แล้วนะครับผมไม่แถมพยางกระดุมนะครับ ผมแถมแต่พยางแท้นะครับ ด้านหลังมีแอร์หลัง นะครับแล้วก็ ปลั๊กไฟ USB Type A Type C แล้วก็230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านโทนภายในเป็น สีดำทั้งหมด เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู วันนี้เคลียร์เมมแล้วไง ครับถ่ายได้เรื่อยเปื่อยแล้วเมมไม่หมดนะครับ ก็พวกนี้เป็นหนังนะครับ Stormtrak ก็คือภายในเนี่ยดำตัดด้ายแดง นะครับดำตัดด้ายแดงเนาะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะ อันนี้เพิ่งลงเลยนะครับผลิตออกมาจากเตาร้อนๆนะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็ หลักๆเลยคือควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีน้ำหนักเบานะครับมีความแม่นยำ ที่วางแก้วมีมาซ้ายขวา นี่เปิดไฟได้ด้วย นะครับตัวใหม่ MY 2024นะรถที่มี liner มาจากโรงงานเปิดไฟได้ นะครับ เห็นไหม นี่ เปิดไฟได้นะครับมีไฟ ชึบนะครับแล้วก็ชุดควบคุมไฟก็ปกตินะครับจอ ถอดรองเท้าก่อน นะครับ ปึ๊บ จอ12นิ้ว นะครับจอ12นิ้วกราฟิกสวยงามนะครับเป็นจอแบบใหม่ เห็นไหม มันจะต้องใช้คำว่ามันไม่ได้ใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่ากราฟิกเนี่ยมันเป็นกราฟิกแบบใหม่ นะพวกกราฟิกนะครับเป็นแบบใหม่ เนาะ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับมีช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็เก๊เป็น2ชั้นไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือ ambient เป็นสีฟ้านะครับ จอกลาง12นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้ดับรถได้ล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับ บีบแตรได้ ดูตำแหน่งรถแจ้งเตือนรถมีปัญหาได้ นะครับดูคุณภาพน้ำมันเครื่องได้ เรียกรถสไลด์ได้นัดเข้าศูนย์ได้ทุกอย่างอยู่ในแอปหมดเลย นะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี Wireless Charge นะครับ USB Type A Type C เกียร์ ไฟฟ้า10 speed เล่น manual ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีระบบออโต้โฮ นะครับ มีระบบ auto start stop นะครับมีระบบช่วยจอดเนาะมีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับกุญแจแบบนี้2ดอก นะครับ รถคันนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต่อบลูทูธเอาไว้นะครับตอนชนถ้าแอร์แบ็กแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานจะโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุให้ นะครับตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับกดเนี่ย อันนี้เราอยู่โหมดภาษาอังกฤษป่ะ โอ้ยโหมดภาษาอังกฤษไม่เอานี่เดี๋ยวสั่งให้ดูก่อนนิดนึง ให้รู้มันสั่งงานได้จริงนะครับ ลูกค้ารับรถรู้อยู่แล้วครับก็เปิด
ตั้งเป็นภาษาไทย
ดูแอร์นะนี่ต่ำนะ ตั้งอุณหภูมิ20องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 20
สั่งงานภาษาไทยไป นะครับก็ สะดวกสบายครับ ผมบอกเลยเนี่ยนะดูนะ4โหมดการขับขี่นะครับกราฟิกสวยงาม เนาะ ครบครับคันนี้ครบ นะครับ นี่ด้านในนะ เปิดให้ดูนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันหายไปเนี่ยครับนี่ ครับรถรุ่นที่ไม่มีมานี้มันเป็นคราบน้ำนะครับรถรุ่นที่ไม่มีตัวรองเนี่ยครับก็จะมียางให้หมดนะครับมียางที่เป็นตัวรองแก้วฟอร์ดให้นะครับ เสาอากาศสั้นมีให้ซองกุญแจมีให้นะครับสติกเกอร์ฝาท้ายมีให้ พวกนี้ถ้าไม่เอาได้ไหมไม่เอาได้แต่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ เนี่ยพวก4อย่างเนี้ยนะครับ เรามาดู ลูกค้าผมทุกคนนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานสิ่งที่ได้คืออะไร ตะแกรงกันหนู 3 ชิ้นแล้วนะครับคู่แต่ก่อนสมัยก่อนติดได้แค่คู่นั้น ตอนนี้ทำแล้วนะครับ 3 ชิ้นมีให้โช้คฝากระโปรงนะครับ ผมแถม Aero Guard นะครับ ทุกคันเนาะนะครับ ตัวนี้ก็นี่ 2.0 bi-turbo นะครับ ครบ อ่ะ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ